สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ Honda NT 1100 นะครับ นี่ตัวใหม่ล่าสุดเลย สีขาวเงาวับ เป็นตัว DCT นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย SHAD SH 59X ฝา ALUMINIUM นะ ตัวนี้สามารถยึดติดตั้งกับชุด rack ท้ายเดิมได้เลยนะครับ โดยรูหน้าเขาจะยึดกับรูเดิม ส่วนรูท้ายต้องมีเจาะรูหน่อยนะครับ เพราะว่ารูท้ายพอมายึดกับขา SHAD แล้วมันไม่ตรงนะ ในการยึดติดตั้ง test ดูแล้วนะครับ rack รับน้ำหนักสบายมาก กับชุดกล่องท้าย SHAD SH 59X ฝา ALUMINIUM ข้อต่างกับ 58 59 นะครับ ที่จริงไซส์มันผมว่าเท่ากัน 58 มันจะเป็นทับทิมสีขาว แล้วก็ฝาด้านบนมันจะเป็นฝาคาร์บอน ฝาสีนะครับ ส่วนถ้าตัวเป็นตัว 59 จะเป็นฝา ALUMINIUM ทับทิมสีดำนะครับ ดูด้านในกัน กดปึ๊บ เปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจก็เปิดกล่องได้นะ ตัวนี้สามารถปรับได้ประมาณ 3 ระดับนะครับ โดยปรับจากด้านล่างด้านข้างนี้ 1 2 3 นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน ปลดปุ๊บแล้วก็สไลด์ลงมาได้เลย ถ้าปรับเป็นขนาดสูงสุดก็จะใส่พวกหมวกวิบากได้ นี่นะครับพวกหมวก touring หมวกอะไรเงี้ยสบายเลยครับปึ๊บ ปิด ดูด้านบนครับ ใบเดียวเอาอยู่เลยครับสำหรับตัว SH 59X นะ เบาะพิงตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับเบาะพิงจะเป็นฟองน้ำนิ่มๆเลยเบาะเขาจะลากยาวมาถึงด้านบนเลยนะครับ ยาวจังไม่รู้ตรงนี้ไว้ทำอะไร <laughs> นี่ครับผม สำหรับรถรุ่นนี้อยากติดกล่องท้ายทางร้านเราก็มีบริการติดตั้งให้นะ Honda NT 1100 นี่ครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเขาเลือกติดตั้งเป็นตัว SHAD SH 59X ฝาคาร์บอน เอ้ย ฝา ALUMINIUM นะ นี่ใบหมื่นกว่าบาทครับผม ขอบคุณครับ